สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาอยู่กับน้องนุ่นนะคะสวนขวัญข้าวเนาะฝากช่องก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าสวนขวัญข้าวนะคะ ฝากไปกดติดตามกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าในนั้นนะคะ น้องนุ่นก็จะมีแบบอัปเดตราคาต้นไม้นะคะเอ่อต่างๆเนาะแต่ละวันเลยนะคะไม้มงคล
ใช่ค่ะ ใช่แต่ละวันถ้ามีไม้ใหม่ๆมาเราก็จะลงในช่อง
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องนุ่นจะพามาดูไม้มงคลเนาะของที่ร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะอ่า
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต้นนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นกวักกัลยาค่ะ
ค่ะ กวักกัลยานะคะ
ใช่สีแดงแป๊ดแบบนี้เลย
ค่ะใบยาวๆ
ใช่ค่ะ ฟอร์ม
นะคะ
ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลย
อ่าแบบนี้เลยนะคะอ่าอยู่ที่
นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะใช่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่าสำหรับกวักกัลยานะคะ
กวักกัลยานะคะ
โอเค
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทองเต็มบ้านค่ะ
อุ้ยสวยอะต้นนี้
ตัวนี้สวยแบบว่า ฟอร์มของเขาจะเต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่าทองเต็มบ้านมีสองสีเหรอคะ
นี่มีสองสีใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสีเขียวค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวกลายใช่
เป็นตัวสีแดง อ๋อจริงๆแล้วทองเต็มบ้านจะออกเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะออกเป็นเขียวๆแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นกระดูกสีแดงแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเป็นตัวกลายออกมาก็จะเป็นสีนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ ถ้าใครถ้าใครยังไม่เคยมีนะคะ
ตัวนี้เหรอ
ก็ซื้อไปคู่เลย
ใช่ค่ะนำไปตัดได้นะคะนี่
อ่า เวลาตัดเนี่ยตัดยังไงคะน้องนุ่น
ใหญ่ ก็ อ่า จริงๆถ้ายังไม่มีรากก็ต้อง ต้องอบอะค่ะ ตัวนี้เนาะ
อบก่อนอ๋อโอเค
ใช่ แต่ว่าถ้าเรามีรากหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเส้นแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถไม่ต้องอบก็ได้ แต่ถ้าอบก็จะดีกว่านะคะ
ค่ะตัดชำไว้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่กระถางละ
ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะอ่า
ใช่ แล้วก็จะมีต้นนี้เป็นสยามคอมแพคนะคะ
สยามคอมแพคอุ้ยน้องน่ารัก
นี่ ตัวนี้เป็นไม้ที่เขาเหมือนไม้ตามหาไม้สะสมไม้แรประมาณนั้นนะคะ
เขาจะเล็กๆอย่างนี้เหรอคะ
ใช่อ่า จริงๆก็จะโตได้กว่านี้ค่ะแต่ว่าตัวนี้เหมือนเป็นฟอร์มเล็กอยู่เนาะ
อ๋อ ค่ะ ก้านสีขาวจั๊วะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ กระดูกใบก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับสยามคอมแพค่นะ
ใช
ไม้อโกนิมาเนี่ยเลี้ยงแบบว่าเออแสงเยอะก็ได้ แสงน้อยก็ได้ อยู่ได้ทุกที่เลยนะคะสำหรับอโกนิมา
ใช่
เลี้ยงง่ายมาก
ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นอัญมณีกุหลาบนะคะ
อัญมณีกุหลาบ
ใช่ ตัวนี้นะคะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย เขาจะเหมือนออกมาเหมือนดอกกุหลาบค่ะ เป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ
อ๋อ แล้วจะออกชมพูชมพ
ใช่ค่ะ ชมูพูอม อม เอ่อ ชมพูเข้มผสมอ่อนๆนะคะ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อัญมณีกุหลาบนะคะ สวยมากนะคะอ่า
ใช่ค่ะ ว่างไม่เยอะแล้วนะคะ
อ่า
ตัวนี้
นะคะ
ต่อมากำไลหยกนะคะ ต้นนี้
กำไลหยกนะคะ
ใช่ จะมีเป็นกำไลทองก็จะออกสีชมพูนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นกำไลหยกนะคะ จะออกสีเขียวค่ะ
อ่า แล้วก็ก้านอมชมพู
ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้เลย
นะคะ
ตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
ค่ะ กำไลหยกหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะอ่า
ใช่ค่ะ อาโกนิมาก็จะมีถูกมีแพงแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ
ค่ะ อันนั้นสวยอะไรเอ่ย
ต่อ อันนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นลิปสติกค่ะ
ค่ะ
ลิปสติกไทย ปกติเราจะเห็นเป็นลิปสติกที่ที่เป็นสีสีเอ่อสีแดงสี
อ่าอ่าใช่ลิปสติกเป็นสีแดง
เนี่ยใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวไทยค่ะ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวนอก ตัวนี้เป็นตัวไทยนะคะ
ก็คือใบออกจะเขียวแต่ว่าขอบจะเป็นสีชมพูแบบนี้น่ารักอ่า
จะเป็นสีเขียวใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ใช่
<laughs>
<laughs> ตัวนี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ลิปสติกไทย
มีแค่สองต้นสุดท้าย
อ่าสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นก้านกล้วยค่ะ เศรษฐีก้านกล้วย
เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวใบของเขานะคะจะจะเอ่อเหมือน
คลายออก
คลายออกมาเป็นฟอร์มของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีต้นเดียวนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใบแข็งนะคะ ดูแบบใบแข็งๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะห่อห่อแบบนี้
อ่า สำหรับเศรษฐีก้านกล้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมาก
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
แล้วก็จะมีต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็นดวงพารวยนะคะนี่
ดวงพารวยอู้ชื่อเนาะนะคะ
ใช่สวยมาก จะเป็นเหมือนมีแต้มเขียวมาแบบนี้เลย
อย่างนี้นะคะ แบบนี้แต้มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มาป้ายๆเขียวๆแบบนี้อ่า
ค่ะ ตัวนี้นะคะราคา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ดวงพารวย สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเป็นสิบกระดาษกาย ตัวนี้ <laughs> ไม่มีตัวไม่ไกลให้ชมเลย
อุ๊ยอุ๊ยสวยสวยสวย
ตัวนี้เป็นตัวกลายนะคะ
อ่า
ปกติเขาก็จะมีสีแดงปนกระจายทั่วสีแดงจะเยอะมากกว่าสีเขียวนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้จะเป็นใบเหมือนใบพิการค่ะ จะเป็นตัวกลายเนาะ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกไม้พิการใช่ค่ะ
ใบหยิกหยิกหน่อย หยิกหยิกนิดนึงนะคะ
ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ราคา
สิบกะรัต
สี่ร้อย บาทนะคะ
สิบกะรัต กระถางนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ
สี่ร้อยค่ะ
เป็นตัวกลายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า มีอะไรอีกคะ
แล้วก็จะมีทับทิมทองค่ะ ตัวนี้
ทับทิมทองนะคะ
ใช่สวยมากๆเลย ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้
กระดูกตรงกลางใช่ กระดูกตรงกลางสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ
ชมพูนีออนน่ะเออสวย
ใช่ นี่ตัวนี้สามารถ ตัวนี้มีรากอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
อ๋อแบบนี้นะคะ รากนี่อย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช
เราก็คือตัดแล้วก็ไปชำได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่นะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อุ๊ย อันนี้สวย
ตัวนี้อันนี้เป็นได้
ค่ะ
นุ่นได้มาในนามที่เขาบอกว่าเป็นต้นนับเงินนับทอง แต่ว่านุ่นว่ามันไม่ใช่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นอัญมณีคล้ายๆ อัญมณีส้มอมชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือใบเขาจะออกแบบสีพีชๆ
ใช่ ค่ะ สีส้มออกชมพูชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
จางๆนะคะ ใช่ อ่า แล้วเราเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นอัญมณี เพราะว่ามันเป็นตระกูลอัญมณีนะ
อ่าใช่
เป็นอัญมณีส้มอมชมพูแล้วกัน
อ่า
เพราะว่า
<laughs> โอเค
ถ้าเป็นส้มมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวนี้ เนี่ยจะเป็นอัญมณีส้มมันก็จะออกสีนี้
อ่าอุ๊ยแต่อันนี้สวย
อันนี้มันจะออกส้มอมชมพูอมขาวประมาณนี้ค่ะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ ตัวนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
เป็นฟอร์มกอนะคะทุกคน
ใช่ค่ะฟอร์มกอเลย
สวยมากค่ะ พวกนี้คือเอาซื้อไปปุ๊บก็วางตั้งสวยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นกุหลาบเงินนะคะ
กุหลาบเงินนะคะ
ใช่ฟอร์มสวยแบบนี้เลย
อ่า
ฟอร์มจะเป็นใบจะเป็นทั่ว ทั่วทั่วทิศ <laughs> ตัวนี้
อ่า ใบจะแบบฟอร์มกอๆนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้
พ
สีุ่ร้อยห้าสิบ
่มๆ
บาทค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่
อ่า
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นไดมอนด์นะคะ
ไดมอนด์
ตัวนี้เป็นไดมอนด์สวยมาก
อุ้ยใบแข็งมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ฟอร์ม ฟอร์มเขาก็ตัวนี้ก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะ มันจะเป็นแบบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นไดมอนด์เหมือนกัน แต่เป็นตัวสีทอง
อ๋อ โอเค
มีสอง สองตัวใช่ค่ะ
สวย คือกระดูกใบกลางตรงกลางนะคะ เขาจะแบบเหมือนแบบสะท้อนแสงอะนีออนเรืองแสงออกมาสวยมากนะคะ
ใช่
มีให้เลือกสองสี
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเข้มหรืออ่อนก็เอาตามสะดวกนะคะ
ใช่ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวด่าง แต่ว่าตัวด่างขายไปแล้วใช่ค่ะ
ขายไปแล้วอ่า สำหรับไดมอนด์อยู่ที่
อ่ากระถางละ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เลือกเอานะคะ แคปมาเลยว่าจะเอาสีเขียวเข้มหรือเขียวอ่อนนะคะหรือว่าเราเรียกว่าสีทองดีกว่าเนอะอ่า
ใช่ เรือสีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ต่อมาก็จะเป็นต้นนี้เป็นช้างแดงกายค่ะ
อะไรอีกคะ มา
ตัวนี้
ช้างแดงกลาย ถ้าไม่กลายจะยังไงคะนุ่น
ถ้าไม่กายเดี๋ยวนนจะให้ดูใบด้านล่างต้นนี้
อ่า
อ่า ต้นนี้นะคะนี่ ปกติช้างแดงเขาจะเป็นออกสีแบบนี้
สีแดงแป๊ดไปเลย
สีแดงทั้งใบแล้วก็สี สีเขียวน้อยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่พอตัวนี้มานะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียวแบบ สีเขียวมากกว่า แล้วก็
ออกเป็นส้มๆอ่า
สีตรงนี้ก็จะเป็นออกส้มๆอมชมพูค่ะ
แทนที่จะเป็นสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นช้างแดงกลายนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ อยู่ในกระถางขาวแบบนี้นะคะ
อ่า โอเคค่ะ
แล้วก็จะมีดวงเศรษฐีนะคะ ที่เป็นคล้ายๆกับอัญมณีส้มนะคะ ตัวนี้
อ่าค่ะ ต่างจากดวง เอย อันนี้มีส้มยังไงเนี่ย ตัวเนี้ย
อันก็เหมือนจะคล้ายๆกันแต่เป็นชื่อบางบางใช่บางพื้นที่เขาเรียกไม่เหมือนกันค่ะ
เอาชื่อของเขาอ่า อ่า โอเคค่ะ
ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ใช่สวยมาก
สวยสวย
นี่โฟเซนค่ะ
อุ้ย อันนี้น่ารัก
โฟเซนสีสวยมาก จะคล้ายๆกับโชคดีนะคะ จะ จะเกือบคล้ายกันเลย แต่โฟเซนใบของเขาจะแหลมแล้วก็ใหญ่กว่า กว่าโชคดีค่ะตัวนี้
อ่า
ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
เวลาใบอ่อน อ๋อ ใบแก่แล้วอะสีก็จะแบบว่าขาวๆเขียวๆนวลๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ สวยมากนะคะ Frozen นะคะ
ใช่ มาแล้วต่อ
สองร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
ต่อมานี่เป็นไม้อินโดนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Red Venus นะคะ
Red Venus นะคะ
ใช่ เป็นไม้ อ่า อินโดนะ ตัวนี้มีว่างสองกระถางนะคะ ฟอร์มกอ ใบสีแดงแป๊ดแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทนะคะ Red Venus
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นลูกเบนะคะ
อ่า ลูกเบ
ใช่ ตัวนี้หลุดจองมา <laughs>
อ๋อ
อ่า ตัวนี้นะคะ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่ามีตำหนิตรงนี้ใบหลุดไปหนึ่งใบ
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะลูกเบนะคะ
ใช่ค่ะลูกเบ
อ่า
มันจะแปลกตรงที่ลูกเบนะคะ เนี่ยเขาจะมีเหมือนใบออกมาประมาณนี้เนาะ ปกติอโกนิมาก็จะเป็นใบแตกมา แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนหน่อแตกมาแทรกใบ
อ๋อได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
แบบนี้ค่ะ
อ่าสำหรับลูกเบนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโฟเซนกายค่ะเอ่อซันดอปกายค่ะ
ซันดรอปกลาย
สวยปกติซันดอปจะเป็นสีเขียวนะคะ
เขียวแบบเขียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเขียว
ซันดรอปจะเขียวเลย
ใช่แต่ตัวนี้เป็นสีเขาเหมือน
ทองทอง
สีแบบทองออก
เอ่อเขียวอ่อนใบตองอ่อนอย่างนี้นะคะ
เหมือนสีใบตอง <laughs> ใช่ค่ะ ตัวนี้สองร้อยบาทนะคะ
สองร้อยบาทนะคะ
มีอยู่เหลือสามกระถางสุดท้าย
เหลือสามกระถางสุดท้าย
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นเฮงเฮงเฮงค่ะ ฟอร์มใหญ่มาก
พี่ว่าเฮงเฮงเฮงอ่ะสวยเออ
ใช่มันเป็นสีส้ม
ค่ะอ่ะ
ปกติจะได้แบบต้นเดียวมานะคะแต่รอบนี้ได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ราคาสองร้อยบาท
เฮงเฮงเฮงสองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะสองร้อยบาทเท่านั้นสวยมาก
อ่า
ใหญ่ด้วย
สวยมากนะคะ
ตัวนี้เป็นรวยโชคนะคะ
ค่ะ
ใบจะใหญ่ได้กว่าฝ่ามืออีกนะคะ ต้นนี้สูงประมาณสี่สิบเซนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ได้มาต้นใหญ่มากเลยนะคะ สวยด้วย
ค่ะ
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ค่ะได้ต้นใหญ่ๆไปเลยนะคะพวกอโกนีมานี้เลี้ยงง่ายนะคะทุกคนอยู่ตรงไหนก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ ออร่าส้มนะคะใบเขาจะเป็นส้มๆ
อ่าตัวนี้คือออร่าส้ม
ถ้าแสงเงิน
เขาจะเหมือนอะไรคะ
เหมือนกับแสงเงินแสงทองค่ะ แล้วก็แสงเงินแสงทองก็จะเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ หนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้
ค่ะ
ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ
ค่ะ
หนึ่งกระถางก็มีสองต้น ตัวนี้เพิ่มมาห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะได้ฟอร์มใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาฟอร์มไหนนะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะได้หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีรวยลาบนะคะ ตัวนี้เป็นรวยลาบ
ค่ะ สีสวยมาก
ใช่ สีแดงแบบนี้เลย
ใช
ตั่วนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่ามีตำหนินิดหนึ่งนี่
ฟอร์มดีมากนะคะไม้แข็งแรงทุกกระถางนะคะทุกคนอ่าอีกตัวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมี Legacy หรือรวยล้นฟ้านะคะ ต้นนี้เนาะ
ค่ะสวยมาก
ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะปกติแต่ก่อนแพงมากๆเลยต้นนี้
ค่ะ
ตัวนี้ราคาเริ่มลงแล้วนะ เหลือต้นเดียว
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นะคะ
ทรงสวยมากนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นมหาเศรษฐีทองค่ะ ตัวนี้
มหาเศรษฐีทองค่ะ
ใช่ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะต่อไป
แล้วก็จะมีรับเงินรับทองนะคะนี่
อันนี้สวย
อันนี้สวยมาก จะเป็นแบบด่างๆสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะมีเป็นขาวๆชมพูอ่อ่นชมพูเข้มอ่าประมาณนี้
ตัวนี้ใช ค่ะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีหยกเศรษฐีนะคะ ต้นนี้หยกเศรษฐีสวยมากเลย หนึ่งกระถางมีสองต้นแบบนี้นะคะ
ค่ะราคา
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ค่ะหยกเศรษฐีค่ะใครชอบตัวไหนอ่ะเอ่อแคปแล้วก็ทักแชทน้องนุ่นไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นอำนาจเจริญค่ะ จะเหลือไม่เยอะแล้ว
อำนาจเจริญ วิก้านสีชมพูแบบมากอ่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะสวยมากนะคะร้อยห้าสิบบาท
สวยมากเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ
อำนาจเจริญ
เป็นอัญมณีแดงนะคะตัวนี้
โอ้โหเต็มมาก
ฟอร์มกอเหลือต้นเดียวนะ ต้นสุดท้าย
ค่ะ
ตัวนี้ฟอร์มแบบนี้เลย สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วค่ะ
โหสิบเอ็ดนิ้วเลยนะคะใหญ่มาก
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น
ค่ะ
มงกุฎทองนะคะนี่หรือคทาทองนะคะ
มงกุฎทองนะคะ ค่ะ
นี่ฟอร์มแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ในกระถาง
ค่ะ
สิบเอ็ด นิ้วเหมือนกันค่ะ ราคาก็ สองร้อยห้าสิบบาท
อาค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น กวักนำโชคนะคะ
กวักนำโชคค่ะ
นี่จะคล้ายๆกันกับ ไอ้ต้นด้านหน้าต้นเริ่มเริ่มหน้าต้นคลิปนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเขียว
อืมค่ะ
ตัวนี้จะเป็นกวักนำโชคนะคะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อา
แล้วก็จะมีต้นนี้ ลูกล่ำซำนะคะ สีสวยมาก สีแดง เอ้ย สีชมพูแบบนี้เลย
ชมพูค่ะอา
ลูกล่ำซำนะคะ
อุ๊ย สวยมากอืม
สองร้อยแปดสิบ ใช่ค่ะ
สองร้อยแปดสิบ นะคะ
สีเขาแบบเหมือนเรามีไม้เขียวไม้แดงแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
อา ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวนี้ ก็จะเป็นซับเพิ่มพูนค่ะนี่
ค่ะ
ซับเพิ่มพูนสวยมากเลย ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
แข็งมากก้านเกิ้นใบแข็งมาก
ใช่ ใช่ค่ะใหญ่
ไม่เสียทรงแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อา
สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ ฝากช่องอีกสักรอบค่ะน้องนุ่น
ค่ะ ฝากกดติดตามหรือเข้าไปดูด้วยนะคะ ช่องสวนขวัญข้าวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตต้นไม้หรือราคาต้นไม้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีวิธีการปลูกหรืออะไรต่างๆ วิธีการแพ็คต้นไม้นะคะ
อา
จะอัพลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ฝากไปรับชมด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเพจสวนขวัญข้าวด้วยนะคะหรือใครสนใจที่อยากจะมาช้อปปิ้งที่ร้านก็อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ ร้านอยู่ในเมืองบุรีรัมย์ค่ะ อยู่เลยบิ๊กซีบุรีรัมย์มา สองร้อย เมตรค่ะ ร้านอยู่ด้านในร้านที่สี่ขวามือนะคะ
ต
มีป้ายติดว่าสวนขวัญข้าวค่ะ
ตลาดอะไรนะตรงนี้
ตลาดต้นไม้สนุกปลูกนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องนุ่นมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ